Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสอง ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มาริโอ้มอเตอร์ นะครับ วันนี้พบกับโดมอนอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีรถมารีวิว หนึ่ง คันนะครับ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ ครับ เป็นปี สองพันสิบสอง ซึ่งรุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นรุ่นล่างสุดนะครับในปี สองพันสิบสอง แต่มีการแต่งครบสวยเหมือนตัวท็อปแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคันนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ สำหรับคันนี้ครับผมบอดี้เป็นบอดี้สีขาวนะครับ เป็นสีขาวทั้งคันเลยนะครับ มีการตกแต่งจากที่ลูกค้าเห็นเลยนะครับ ตรงนี้จะมีในส่วนของตัวไฟครับ เป็นไฟ multi-reflector นะครับ แต่ปกติแล้วนะครับโคมจะอยู่ถึงด้านบนเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะมีการติดในส่วนของตัวพลาสติกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสีขาวกับตัวรถนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เพื่อให้รถเนี่ยตาดูเล็กลงนะครับ ด้านกระจังหน้าครับ กระจังหน้าเป็นแบบสีดำนะครับผมคล้ายๆทรงรังผึ้งนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีเหมือนตัวยื่นออกมานิดหน่อยครับ แล้วก็มีการตกแต่งครับ เป็นไฟตัดหมอกมาให้ครับ สีดำนะครับผมตรงนี้เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปนะครับ แล้วก็อันนี้มีการเจาะรูนะครับผมให้ลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดกรณีรถเสียเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ลากได้เลยนะครับมาในส่วนของตัวไฟเลี้ยวกันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีให้นะครับผมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีด้านหน้าแล้วหนึ่งนะครับ มีตรงแก้มนะครับ แล้วก็ตรงกระจกมองข้างนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสีขาวนะครับผมมีตัดคาดออกมานะครับ ลงมานิดนึงนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีการตกแต่งเป็นสีโครเมียมครับที่จับประตูนะครับผมแล้วก็กระจกเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งนะครับผมสเกิร์ตรอบคันนะครับผมเป็นแบบ ที อาร์ ดี นะครับ ตัวล้อนะครับผมเป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นะครับ แล้วก็ยางเนี่ยจะรัดด้วย หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ ครับ ตัวนี้เนี่ยจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ แปดสิบสอง วี นะครับผมก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าๆนะครับ ตัวความเร็วของยางที่รับได้ก็ประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการแต่งได้ครบเลยนะครับ เม็ดอาร์คด้านในนะครับ ก็เป็นเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานทั้ง สี่ บานเลยนะครับ ผมไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับ แล้วก็มีการติดในส่วนของครีบฉลามด้านบนให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า ดีไซน์เนี่ยแล้วก็มีการตกแต่งเนี่ยถือว่าค่อนข้างครบเลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างครับ เอาละครับมาในส่วนของตัวด้านหลังของ Vios หนึ่งจุดห้า เจ กันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการตกแต่งสปอยเลอร์นะครับผมเป็นปีกสีขาวตัดกับสีดำนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับ มีการยกสูงจากด้านฝากระโปรงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ในส่วนของตัว Vios แล้วก็ตัวสัญลักษณ์โลโก้ Toyota นะครับเป็นสีโครเมียมครับ ตัวนี้ที่จับเปิดด้านหลังนะครับผมเป็นสีขาวนะครับ มีการติดกล้องถอยมาให้นะครับ แล้วก็ตัวไฟนะครับผมถ้าสังเกตไฟดีๆเนี่ยตัวไฟด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ก็มีการแรปในส่วนของ ฟิล์มสีดำติดมาให้นะครับ เพื่อให้ดู ดุดันนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับเป็น ไฟเลี้ยวนะครับผมไฟหรี่นะครับ แล้วก็ไฟเบรกนะครับ จะอยู่ภายในเลยเป็นโคมเดียวกันเลยนะครับ ชุดแต่งด้านหลังก็เป็น ที อาร์ ดี อย่างที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็มีการทำในส่วนของตัวท่อเลสครับ เป็นเลสตรงนะครับ สีเงินนะครับ แล้วก็ มีไฟในส่วนของตัวทับทิมนะครับผมสองด้านเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวดูในส่วนของด้านในกันบ้างครับ มาดูในส่วนของตัวภายในของ Toyota Vios นะครับผม หนึ่งจุดห้า เจ กันบ้างนะครับ คันนี้เนี่ยด้านในนะครับเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีสีแดงแล้วก็สีบรอนซ์เงินเนี่ยมีการตัดกันได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ สิ่งแรกที่ผมเห็นนะครับสำหรับคันนี้ครับพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย power ครับหุ้มด้วยหนังนะครับ มีสัญลักษณ์ Toyota นะครับเป็นโลโก้สีแดงนะครับ แล้วก็ มาถึงประตูครับ ตัวประตูนะครับผมที่ลูกค้าเห็นตรงนี้เลยนะครับ เป็น พลาสติกอัดขึ้นรูปสีดำครับ ตัดกับหนังสีแดงครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวล็อกนะครับ แล้วก็ตัวปรับไฟฟ้าเป็นกระจกนะครับ ตัวนี้นะครับ มีออโต้หนึ่งบานนะครับ แล้วก็ธรรมดาสามบานนะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างครับ ตัวคอนโซลนะครับ ก็ คล้ายๆกับ Toyota Vios ทั่วไปเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของทรงสูงนะครับ เป็น center กลางตรงนี้นะครับ บอกในส่วนของตัวไมล์นะครับ ความเร็วนะครับ น้ำมันแล้วก็เลขไมล์ที่เราวิ่งไปนะครับ คันนี้ก็วิ่งไปประมาณ สองแสน นะครับ หนึ่งหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าในปี สองพันสิบสอง เนี่ย ก็ ผ่านมาแล้วประมาณ สิบ ปีก็ใช้งานไม่ค่อยเยอะนะครับ ลงมาในส่วนของตัว นิดนึงครับ ตอนคอนโซลกลางครับ ตัวนี้จะมีไฟนะครับผมฉุกเฉินนะครับ อยู่ตรงกลางสัญลักษณ์เห็นเด่นชัดครับ แล้วก็มีตัวแอร์ครับทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ จอจะเป็นการติดจอมาเพิ่ม จอแบบทัชสกรีนนะครับ ลงมาในส่วนของระบบแอร์นิดนึงครับ ระบบแอร์เป็นแบบ manual นะครับ มีความแรงครับ มีแอร์เข้านะครับ ลมแอร์ แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำยาแอร์นะครับ ตัวนี้ เกียร์ครับ ตัวเกียร์นี่ก็ มีการหุ้มด้วยหนังนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวโครเมียมครอบมานะครับก็มีในส่วนของอ่าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับมีเกียร์ low ให้นะครับสอง speed นะครับ เอาละครับมาในส่วนของตัว เบรกมือนะครับเบรกมือเนี่ยก็น่าจะมีรอยการใช้งานนะครับเพราะรถเนี่ยก็ประมาณสิบปีมาได้แล้วนะครับก็จะมีรอยการตามการใช้งานบ้างนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูแย่จนเกินไปนะครับไม่แข็งด้วยนะครับดึงง่ายนะครับ มาในส่วนของตัวที่พักแขนกันบ้างนะครับที่เท้าแขนตรงนี้เนี่ยเป็นสีดำครับพื้นที่ด้านในนะครับก็ค่อนข้างที่จะลึกมากๆเลยนะครับอันนี้เนี่ยจากที่ผมวัดดูนะครับผมก็เกือบหนึ่งฝ่ามือเลยนะครับที่เข้าไปด้านในนะครับมีในส่วนของตัวช่องนะครับผมเก็บแก้วด้านหลังให้ด้วยนะครับหนึ่งแก้วนะครับเอาละครับมาในส่วนของตัวเบาะของคันนี้กันบ้างครับอย่างที่บอกไปว่าคันนี้มีการตกแต่ง ที อาร์ ดี มาด้วยนะครับซึ่งภายในเนี่ยก็จะเป็น ที อาร์ ดี นะครับมาให้นะครับเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงแล้วก็ด้ายสีแดงครับ เอาง่ายๆว่าเข้ามาแล้วหล่อแน่นอน ด้านหลังนะครับผมก็เป็น สีเดียว กับเบาะด้านหน้าเลยนะครับเป็นดำตัดกับสีแดงครับทั้งเบาะแล้วก็ประตูทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับมีการติดลำโพงด้านหลังเพิ่มมาให้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะ มีการติดปีมาให้อยู่ใต้ของคนขับนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Toyota Vios คันนี้ครับถือว่าดูสปอร์ตแต่งสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะไปลอง test ให้ ผู้ชมดูนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปลอง test ในส่วนของ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ นะครับปี สองพันสิบสอง กันครับอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เราจะขับรถนะครับแล้วก็ขับขี่ออกไปทางด้านนอกนะครับอย่าลืมรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับโอเคไปครับ สำหรับคันนี้นะครับผมตัวเครื่องเป็นแบบสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับก็ เป็นเหมือนตัวเครื่องทั่วไปครับเป็นรถแบบ city car นะครับ แต่ว่ามีการตกแต่งขึ้นมานะครับทั้งล้อนะครับแล้วก็มีการโหลดให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ลองเร่งนิดนึง อืมถือว่าการออกตัวนะครับผมใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ระบบไฟต่างๆนะครับก็ใช้งานได้นะครับรอบการเลี้ยวนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ถือว่า ไม่มีการติดหรือว่าติดตรงบังโคลนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลอง หักสุดดูนะครับ โอเคครับการเลี้ยวถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ในส่วนของตัวเกียร์ถอยกันบ้างนะครับ มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับผมแจ้งเตือนนะครับผมในเสียงถอยนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในเกียร์ถอยอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาต่อในส่วนของตัวการเร่งเครื่องกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยจะทำความเร็วนะครับผมได้แค่ไหนเดี๋ยวลอง test ดูนะครับ ก็ถือว่าเหยียบลงไปนิดเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะออกตัวได้ดีมากๆนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับผมความเร็วเนี่ยจะได้ประมาณ แรงม้าอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ นะครับผมที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้ เบาจนเกินไปนะครับ แล้วก็เหมาะกับการใช้งานนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่เต็นท์สักนิดนึงนะครับ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสอง นะครับสำหรับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าทั้งภายนอกภายในนะครับมีการตกแต่งสวยงามมากๆครับสำหรับคันนี้นะครับผมราคาอยู่เพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับ ผ่อนเพียงประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ และทางเรานะครับผมยังมี บริการนะครับช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุก หนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับและยังมีรับประกันนะครับผม หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรด้วยครับหากท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ม่อน มาริโอ้มอเตอร์และ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ